อาจารย์แนะนำวิธีทำโลโก้เท่ๆแบบนี้ได้ไหมครับ ได้เลยครับ ไปดูเลยครับ การที่เรามีโลโก้สั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสาม วินะครับ มันก็เป็นการแฝงหน้าตาของเราลงไปในคลิปด้วยนะครับ สมมุติว่าเราไม่อยากจะพูดในคลิปนะครับ แต่ก็อยากมีหน้าเราอยู่ในคลิปด้วย ก็ใส่เป็นโลโก้สั้นๆเล็กๆแบบนี้เข้าไปนะครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับ เราก็ไปที่แอป capcut เลยครับ จึงเพิ่มโปรเจกต์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเลือกหารูปภาพที่เราจะนำมาใช้นะครับ จะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้เป็นภาพนิ่งมันดูนิ่งๆดีครับ เดี๋ยวไปเลื่อนดูสักนิดนึงนะครับ เอาภาพที่แสดงความเป็นตัวตนของเรามากที่สุดนะครับ เอ่อ ผมเอาภาพนี้แล้วกันสนุกๆมาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เมื่อได้ภาพมาแล้วนะครับ มีโลโก้ด้านหลังเนี่ยขอลบโลโก้นะครับ จิ้มที่โลโก้แล้วก็จิ้มไปที่ลบเลยครับ ต่อมาก็เลือกเสียงนะครับ เข้าไปที่ระบบเสียงเลือก Sound Effect นะครับ ผมเลือกมาที่การเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเสียงที่น่าจะโอเคสำหรับเรานะครับ อืม เอาเรื่องเสียงนี้แล้วกัน น่าจะได้ครับ เสียงเรียกเขาวิเศษ อันนี้อยู่ที่ความชื่นชอบนะครับ เสียงในเอ่อเอฟเฟกต์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ไปเลือกดูนะครับ ผมเอานี้นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มดู จิ้ม back มาตรงนี้นะครับ ขอลอง play ดูครับ เสียงมาช้าเกินไปครับ ผมขอตัดนะครับ จับแล้วก็ เดี๋ยวขอเช็คหน่อย นี่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แบ่งฉากเลย แล้วก็ลบด้านหน้าออกครับ ลบครับ เลื่อนตัวเสียงมาด้านหน้าสุด โอเคนะ ลองดูนิดนึงโอเค แต่ขอดูจิ้มมาถอยหลังมานะครับ ก็จะเห็นกราฟสีของของเสียงนะครับ นะพอดีเป๊ะๆ ปิ้งมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดด้านท้ายออกเลยครับ จิ้มที่ที่เสียงแล้วก็เลื่อนเลยครับ เลื่อนมา โอเค น่าจะโอเคแล้ว ขอฟังอีกรอบนึง โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็ทำการทำภาพนะครับ ให้มันค่อยๆขยายขึ้นมานะครับจิ้มไปที่ภาพถ่ายของเรานะครับ แล้วก็จิ้ม keyframe ครับ รูปข้าวหลามตัดด้านบนนะครับ จิ้มบวกเข้าไปก็จะมีจุดเริ่มต้นแดงๆอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับ แล้วเลื่อนไปตำแหน่งหลังสุดของคลิปนะครับ สองมือครับ บีบคลิปให้ใหญ่ขึ้นครับ เราอยากให้คลิปเรามีการวูบแค่ไหนก็ตามนั้นเลยครับเนี่ย อย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่พอครับ ผมขอใส่ตัวหนังสือเข้าไปด้วยดีกว่า จิ้มเข้ามาเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาหาคำว่าข้อความครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ผมดูแม่แบบข้อความก็แล้วกัน อันนี้ก็แล้วกัน เมื่อเราจิ้มเข้าไปเสร็จนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จิ้มที่ด้านบนนะครับ จิ้มมาปุ๊บเราก็จะสามารถแก้ข้อความได้ไหมครับ ข้อความด้านบนผมจะใส่เป็นภาษาไทยนะครับ ว่าอาจารย์เปี๊ยก ด้านล่างผมก็จะเขียนว่าสอนถ่ายทำ สอนถ่ายทำนี่คือ มันทั้งถ่ายภาพทั้ง ถ่ายวิดีโอทั้งตัดต่อครับ เลยต้องใช้คำนี้ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปครับ ก็ติ๊กถูกเข้าไปอีกทีครับ แล้วลองดูครับ เพลย์ดู ตัวหนังสือมันอยู่ด้านหลังนี่เดี๋ยวแป๊บนึง จิ้มมาที่คำว่าข้อความใหม่ครับ แล้วก็ คลิกเลือกที่คลิปตัวหนังสือนะครับ จิ้มออกมาให้มันตรงกันกับนี้ ดูว่าเสียงกับภาพมันเป๊ะไหม แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ Export ออกไปใช้งานได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ มีคำถามมีปัญหาก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางเช่นเคยครับ